Baby, I want you to know.
อ๋อฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ The Dark เอ เค ช่วงพาแดกนะฮะ The Dark พาแดก วันนี้ไม่ได้ไปกินร้านไหนเนาะ มากินอยู่บ้านครับ แม่ทำอะไรนะแม่
กะเพราขี้เมานรก
ไม่ใช่ ผัดหมี่ขี้เมานรก
ใช่
เออ ร่องรอยเนี่ยเห็นได้เลยครับ ว่ากินมัน
มีโซบะ
มีมีมีอะไรมีโซบะ
มีโซบะขี้เมานรก
อ่า ใส่อะไรมั่งพริกแกง
พริกแกง
ใส่พริกแห้ง
พริกแห้งพริกเป็น
แล้วก็
พริกเป็น
กะเพราพริกเป็น
ใบกะเพราใบยี่หร่า
อ่า ใบยี่หร่า แล้วก็หมูกระเทียมอีก
กระเทียมหมู หน่อไม้
จะนรกขนาดไหนก็มาดูครับ นี่รอยกินไปแล้วหมดไปแล้วจานหนึ่ง <laughs> ว่าจะไม่ถ่ายแล้วอดไม่ได้มันอร่อยจริงครับ เอาไว้ถ่ายคนบางคนอยู่บ้านอวดคนบางคนอยู่บ้าน
No.
โอ้โหน้ำตาไหลครับ สำหรับคนกินเผ็ดโดยเฉพาะใช่ไหมแม่
รู้ได้เหงื่อออก
นะครับเนี่ยคุณแม่ <laughs>
อืม
มากินกันดีกว่า จะมาบรรยายสรรพคุณกัน
Okay.
อือหือ เส้นนี้แม่เอาไปลวกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะได้ ความเหนียวนุ่มของโซบะนะครับ
ลวกด้วยนะล้างน้ำ
ลวกแล้วก็มาล้างน้ำ
พอกน้ำ
ช็อกน้ำใช่ไหมเอาน้ำเย็น
ครับ
ลง มันจะออก หวานมาก่อนนิดๆ แล้วก็เผ็ดตามมาทีหลัง เผ็ดจะมาหลังๆครับ กินเรื่อยๆจะรู้สึกว่าเออมันเผ็ด เพราะว่าพริกแห้งด้วยแหละ กับพวกนี้เนี่ย
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า มันเลยเผ็ด อร่อยครับ อร่อย เนื้อหมูครับ
เนื้อหมูก็มีหมูติดมันสักหน่อยนึง
อ่า หมูมีติดมันหน่อยนึงครับ คุณพ่อ คุณพ่ออยากรีวิวด้วย นั่งเล่นเกมเฉยๆไม่ได้แล้ว
No.
ห่างหันทางแสงหน่อยเว้ย อืม กินอยู่บ้าน ไม่ต้องไปไหนใครอยากกินก็มามาที่ไหนนะแม่
อุดรครับ
อุดรค่ายเสนี
เสนีรณยุทธ
เออเสนีรณยุทธนะครับเข้ามากินได้เดี๋ยวทำให้กินครับจานละสามห้า
อีกที่มุกดาหาร
ฮะ
อีกที่มุกดาหาร
อีกที่มุกดาหารแต่นานๆทีกลับไป
ใช่
สิ้นเดือนนะครับกินอยู่มุกดาหารเออ ใครอยู่อุดรก็มาแวะได้ครับ เออจะอยู่ ในค่ายนี่แหละถามเลยครับหมวดแลบ้านหมวดแล
เออมาจริงด้วย
อ๋อมาจริงก็ดี <laughs> มาจริงก็มีลูกค้าอะไรคิดจานละสามสิบห้าใช่ไหมแม่
วันนี้ต้องบอกล่วงหน้าก่อน
ถูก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 
ต้องบอกล่วงหน้าก่อนจะได้มาเตรียม
<laughs> ต้องบอกล่วงหน้าก่อนครับจองจองล่วงหน้าก่อน แต่เน้นย้ำว่าต้องคนกินเผ็ดนะครับ มากินแบบ เด็กประถมไม่ได้นะครับ ต้องเผ็ดจริงๆเผ็ดมาก แต่ก็ไม่ว่าเผ็ด จนกินไม่ได้นะ มันก็ยัง มีรสอื่นทำแซมมาอยู่ นัวครับนัว ไม่นัวก็คงไม่มีจานสองหรอก อืม
ทุกข์ที่เกิดสร้าง
มา มาจะถ่ายให้ ถ่ายตอนกิน
หัวใจนำพำ
ถ่ายเจ้าตอนกิน
ต้องเอามาถ่ายตรงนี้นะ มันมีแสงไง
ถ่ายทางนี้สิมันจะได้มีแสงนะ
ไม่แสงมันจะเข้ากล้องมันจะมืด นี่ครับ นี่น้ำไทยครับนี่ ดูเหงื่อครับเหงื่อเหงื่อ แต่ถ่ายหน้าเลยเหงื่อ เต็มเลย ของอร่อยเนาะ โอ้
เข้าไปใกล้ๆในปากหน่อยสิครับ
อืม หืม
พริกเป็นเม็ดๆเลย
ย้ำนะ ว่าต้องคนกินเผ็ด กินไม่เผ็ด
ดูเหงื่อ
ไม่ต้องมาครับ
ดูเหงื่อ
ไปกินข้างทาง
เหงื่อไหลเข้าปากแล้วครับ
ไปกินเอาอยู่ข้างทางนะ เด็กน้อยประถมไม่เอา มาได้ครับมาได้ครับอยู่อุดร กล้องหายเดี๋ยวไม่ดี <laughs> ไม่ทันไม่เป็นไร อืม อร่อย
อร่อยต้องกินผสมเหงื่อนิดๆไหลเข้าปากเค็มนิดหน่อยเหงื่อ
ได้ความเค็มจากเหงื่อ ปนเข้ากับ รสชาติของเส้นพอดีพอดี เอาเอาตัวแง่มา มาปรุงปรุงรสด้วยนะ
No.
ตัวเส้นมันก็มันเค็มๆอยู่นะ ออกเค็มๆของมันเส้น
กลมกล่อม
อืม <coughs> สูตรงานด้วย มา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
โปรดใช้ <laughs> มือสั่นหมดแล้ว
ทุกที่เกิดซ้ำ
ส่วนเส้นโซบะเนี่ยเอาไปผัดอะไรก็อร่อยนะ ใหญ่นุ่มเหนียว ไม่ไหวไม่ไหว นะ ครับ ถ่ายมากี่นาทีแล้วเนี่ย พอ นะฮะ วันนี้ก็พอแค่นี้ ก็ลากันไปกับ โอ้เผ็ด
โซบะขี้เมา
ผัดโซบะขี้เมานรก
นรกแตก
มันก็จะมี ผัดขี้เมาธรรมดา ยังไม่เผ็ดเท่านี้ นรกคืออัปเกรดความเผ็ดขึ้นไปอีก
Okay.
นะฮะแล้วแต่จะมาสั่งถ้าจะมากินก็มา เราจะ คิดถูกๆครับผม ไม่คิดแพงอันนี้ขายของด้วยเลยนะนี่ ลูกค้ามาก็ มันก็จะเป็นแม่ครัวครับเป็นคนทำ
ไม่ต้องห่วงยุ่งนะครับ
แม่ครัวก็จานเดียวก็ยังไม่หมดเลย
เผ็ด
เผ็ดครับเผ็ดนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นอะไรก็ ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ